สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เรามาพบกับ random ของเราเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ลี่อยากหยิบไพ่ คาชานันออกมาเนาะ คาชานันออราเคิลค่ะ แล้วก็เป็นไพ่ ที่เอาจริงๆนะลี่ชอบนะ เวลาอ่านเนี่ยไพ่เทพคติ คืออย่างนี้ค่ะ วันนี้ลี่เพิ่งไปวัดแขกสีลมมาเนาะก็เป็นวัดที่แบบ พระแม่นะคะ ก็เลยอยากอ่านไพ่ เทพคตินะคะที่ เนาะเราบูชาพระแม่มาวันนี้นะคะ เราเผื่อเราจะแบบว่าเหมือนกับ วิธีการอ่านเราจะได้แบบว่า คมลึกนะคะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับผู้ที่เข้ามาดูนะคะ ได้มากที่สุดเนาะ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านกันเลยนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวจะสับไพ่ให้ดูเหมือนเดิมค่ะเนาะ วันนี้ก็อาจจะอ่านไม่นานมากค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้รีบมีงานต่อนะ แล้วก็จะรีบพักผ่อนค่ะ โอเค ใครที่บอกว่าคลิปยาวเกินไปแม่หมอสคริปต์ข้ามผ่านช่วงนี้ไปได้นะจ๊ะ เพราะว่าอย่างที่ลี่บอกทุกครั้งว่าลี่อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าเรามีการสับไพ่จริงๆนะคะ ไม่ได้แบบ มาแบบสับแบบ ไอ้นี่มาแล้วนึกออกไหมคะอยากให้เห็นแหละ แต่ถ้าแบบรอนานเกินไปก็ เลื่อนข้ามผ่านไปได้นะจ๊ะ มา เดี๋ยวมาดูกันเพราะวันนี้เราก็สับแล้วเนาะ วันนี้จะเป็นพลังงาน random ของใครคะ ขอให้ไพ่ช่วยบอกทีและขอให้ลี่อ่านได้ออกมากระจ่างชัดด้วยนะคะ วันนี้เราถวายขนมด้วยนะทุกคน หวังว่า เราจะได้อ่านไพ่ที่มีความแม่นยำมากขึ้นนะคะ พลังงานที่ดึงดูดของทุกคนเข้ามาในวันนี้นะ มาใบที่หนึ่งคือ วรุตาศูนย์นะคะ พระอาทิตย์นะคะ นรสิงห์ ภายใต้สำรับขึ้นมาคือพระอินทร์ค่ะ มีใครในที่นี้นะ ค่อนข้าง เอาเปรียบนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ มากๆเลย แล้วก็ทำตัวแบบค่อนข้างที่จะ เหมือนกับมีความ ทิกกี้กับในความสัมพันธ์นี้หน่อยๆนะคะ อาจจะเหมือนให้ความหวังแต่ก็ไม่ได้ให้สถานะอันนี้ต้องดูนะ พลังงานเนี่ยของที่ลี่เห็นเนี่ย มีคนเกิดวันอาทิตย์ได้เหมือนกันนะ แล้วก็ ในพลังงานเนี้ยลี่มองว่า ฝ่ายที่บอกไปอะนะก็คืออีกฝ่ายหนึ่งใช่ไหมคะส่วนอีกฝ่ายหนึ่งอะก็คือณตอนเนี้ยกลับมาเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นแล้วก็มีพลังในตัวเองมากขึ้นแล้วค่อนข้างที่จะดึงทุกอย่างกลับมาเพื่อที่จะ ตอนนี้เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางละถ้าบอกว่าในอดีตฉันรักเขามากๆณตอนนี้คือไม่ได้รักขนาดนั้นแล้วนะคะคืออย่าใช้คำว่าไม่ได้รักขนาดนั้นเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วถูกดึงพลังงานกลับมาหมดเลยคือไม่รักเลยดีกว่านะคะไม่หลงเหลือถึงความรู้สึกแต่อีกฝ่ายนึงอะรู้สึกถึงความแบบ ขาดแคลนรู้สึกถึงเพิ่งมาเห็นประโยชน์ก็ต่อเมื่อมันสายไปแล้วอะค่ะ เพิ่งมาเห็นประโยชน์ก็ต่อเมื่อ เขามีอะไรบางอย่างที่จะต้อง มาใช้ประโยชน์เรา ลองดูนะคะถ้าพลังงานตรงไปต่อพลังงานไม่ตรงก็พอกันแค่นี้นะจ๊ะหรือดูต่อก็ได้จ้า เพราะว่าฟังเป็นนิทานนะคะ ฟังเป็นนิทานก่อนนอน ต่อมาค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูพลังงานฝั่งคุณนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง พระพายนะคะ พลังงานของคุณเนี่ยลี่มองว่าณตอนนี้คุณเริ่มกลับมาตามใจตัวเองแล้วนะคะ เพราะ ทำไมถึงเป็นพลังงานนี้ขึ้นมาเพราะรู้สึกว่าโดนต้อนให้จมมุมจนรู้สึกว่า ฉันไปดีกว่าฉันไม่อยู่ดีกว่าแล้วเหมือนเวลาคุณสวิตช์อะเหมือนปิดสวิตช์ไฟอะ คุณปิดเลยอะ แล้วก็เหมือนกลับมาที่ตัวเองเลยอะค่ะ เป็นเหมือนแบบสายลมที่พัดมาแล้วแบบ ปิดชับเลยคือแบบในเมื่อบังคับกันมากนักใช่ไหม ข่มขี่ ใช่ไหมข่มขี่ข่มเหงกันมากนักใช่ไหมฉันก็จะไปในทางของฉันละฉันไม่อยู่แล้วดีกว่านะคะเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่ารักนี้มันมีซึ่งในเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ ต่อมาค่ะ <laughs> ตัวเขานะบอกเลยว่าแรกๆอ่ะก็รู้สึกแหละว่าไปก็ไปเถอะ ก็ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นฉันก็มีทางเลือกของฉันเนี่ยฉันมีทางเลือกของฉันมากมายลี่อ่านอันนี้ว่ามีหลายทางเลือกนะคะไม่ได้อ่านว่าแบบลังเลใจนะตัวเพราะว่าอะไรเพราะมันประกอบกับคำว่าโอ้อวดเอาตัวไม่รอดแล้วก็รับเคราะห์ เขารู้สึกว่าขาดคุณไปแล้วยังไงอ่ะเขาก็ใช้ชีวิตต่อได้นะใช้ชีวิตต่อได้อ่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อค่ะ ว่ายังไงต่อ พลังงานฝั่งคุณดีมากค่ะ คุณเริ่มปรับ energy กลับมาที่ตัวคุณได้ค่อนข้างเยอะมากๆแล้วนะคะ เนาะ เดิมทีถ้ารู้สึกว่าเป็นคนที่อารมณ์ไม่เสถียรตอนนี้เริ่มรู้สึกว่า ฉันสามารถฟังเพลงได้สบายๆฉันสามารถ ฟังเพลงที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของความรักที่มันเป็นรักที่ดีได้ฉันสามารถฟังเพลงที่มันเกี่ยวกับในเรื่องของการกลับมารักตัวเองได้ ฉันสามารถที่จะให้ความสนุกสนานในสิ่งที่ฉันอยากจะทำแล้วก็สิ่งที่อยากที่จะไปทำมันจริงๆอ่ะบางคนน่ะอาจจะไปหาสิ่ง activity ที่ทุกคนชอบก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเล่นดนตรีอย่างเดียวค่ะ บางคนชอบปลูกดอกไม้บางคนชอบอยากจะไปเรียนเสริมในเรื่องของการพัฒนาฝีมือตัวเองได้นะคะ เป็นอย่างนั้นไหมถ้าเป็นอย่างนั้นมาบอกกันหน่อยนะ ต่อมานะคะพลังงานฝั่งเขาค่ะ ใช่ค่ะ อุ๊ยคุณรักนี้มันตายลงไปแล้วค่ะมันจบลงไปแล้วเขารู้สึกว่าคุณน่ะทิ้งเขาจริงๆแล้วครั้งนี้มันจะไม่มีวันที่จะได้กลับหวนคืนมาอีกแล้ว เพราะที่ผ่านมาคุณอาจจะไปไปกลับกลับก็ได้นะแล้วก็อาจจะเป็นฝ่ายที่เข้าไปง้อเขาก่อนดูแลเขาก่อน take care เขาก่อนแต่ว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยครั้งเนี้ยเหมือนกับคุณแบบ ไม่สนใจเขาอีกแล้วอะค่ะ เพราะคุณฉลาดมากพอค่ะที่คุณจะเลือกสิ่งที่ดีๆให้กับตัวเองแล้วค่ะ คุณไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะจะพูดยังไงดีนะคุณไม่ ออมชอมในความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะเพราะว่าคุณรู้สึกว่า ฉันเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเองดีกว่าเพราะว่าจริงๆอะฉันน่ะ เป็นแบบ ฉันเป็นคนฉลาดมากพออะแต่ว่าที่ผ่านมาคือฉันแบบฉันก็แกล้งไม่รู้ไม่เห็นเพราะว่าความรักมันบังตาแต่วันนี้ฉันไม่เอาแล้วฉันพอแล้วฉันเลือกสิ่งดีให้กับตัวเองได้แล้วเฮ้ยพลังงานคุณดีนะวันนี้คนที่เข้ามาดูพลังงานวันนี้รับไปนะคือดีมากจริง นะคะ ขาดคุณไปแล้วยังไง คุณสังเกตนะคุณมีผลประโยชน์กับเขาจริงๆเพราะอะไร งานที่มันทึนทึกอยู่สังเกตนะคะว่าในเรื่องของความรักเอกสารหรือใดๆมันเล็กน้อยเนาะเรื่องของกินหรือหัวใจมันเล็กน้อยสิ่งที่ใหญ่กว่าคือเรื่องของการงาน เขารู้สึกขาดคุณไปอ่ะคุณอาจจะเป็นหนึ่งที่มาช่วยบอกหรือไกด์ไลน์แนวทางในเรื่องของงานของเขาให้มันประสบความสำเร็จก็ได้นะแต่ขาดคุณไปแล้วอ่ะเขาก็มึนตึ๊บเหมือนกันนะว่าแล้วใครจะมาช่วยเขาตรงนี้ได้บ้าง เขาเหมือนเพิ่งมารู้หรือมาสำนึกทีหลังนะคะ ซึ่งมันสำนึกเมื่อสายไปแล้วอ่ะ เพราะตัวคุณอาจจะเป็นคนที่มีหัวทันสมัยทำในเรื่องของด้านออนไลน์ทำในเรื่องของ ในเรื่องของเทคโนโลยีทำในเรื่องของ คุณจะมีมิติความคิดที่มันลึกกว่าเขาอะ นะคะ มันจะไม่ได้แบบเผินๆเท่าเขา เพราะฉะนั้นเนี่ย พอขาดคุณไปเนี่ยมันเหมือนขาดสิ่งที่อยู่ข้างใน เขาเรียกว่าอะไรงานมันออกมามันจะต้องใช้ใจเข้าไปในแบบทะลวงเข้าไป ในการทำงานแล้วก็คือแบบเหมือนคุณอาจจะมีความเก่งกว่าเขาในด้านนี้เนาะซึ่งคุณหายไป นะคะ ต่อมา โอ้ยพลังงานฝั่งคุณดีมากอ่ะ คุณแบบ no สน no care แล้วยังไงต่อก็มันแบบ มันไม่เกี่ยวกับฉันน่ะ The Empress ขึ้นมาแล้วเพื่อพักผ่อนจบจ้ะฉันเริ่มพลังงานใหม่แล้วจ้ะฉันอยู่ในที่ที่ของฉันแล้วฉันแบบฉันขอใช้ชีวิตของฉันบ้างนะเพราะที่ผ่านมาฉันให้เธอมาเยอะมากแล้วพลังงาน The Empress นี่คือใครที่มองเข้ามาคือเขามองว่าคุณอะครบเครื่องด้วยนะคะไม่ได้แปลว่าคุณพลังงานเนี้ยไม่ดึงดูดคนอื่นเข้ามานะพลังงานนี้ของคุณมันทำให้คุณดึงดูดคนอื่นเข้ามาสนใจคุณมากมายบางคนเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะในสิ่งที่คาดหวังไว้ด้วยแล้วก็เหมือนกับ ถ้าบางคนตามในเรื่องของโซเชียลคุณใดๆก็ดีเนี่ยเขากลับเห็นว่าช่วงนี้คุณยิ้มได้มากขึ้นยิ้มได้กว้างขึ้นแล้วก็ยิ้มออกมาจากหัวใจที่มันอยู่ข้างในจริงๆได้มากขึ้นด้วยซ้ำนะคะเหมือนเพื่อนฝูงคุณก็พลอยยินดีกับคุณไปด้วยว่ากับการที่คุณมีแบบนี้มันเหมือนแบบได้แบบ มันดีกว่าที่คุณแบบไปอยู่ตรงนั้นนะคะ เฮ้ยแต่พลังงานเขาขึ้นมาเป็นแบบ The Emperor คุณแล้วขึ้นมาคู่กันอย่างเงี้ยคืออะไรต่างคนต่างอยู่ในที่ของตัวเองเนาะต่างคนต่างก็มีจุดยืนของตัวเองชัดเจนนะคะแต่อันเนี้ยเดี๋ยวเราต้องไปเจาะลึกเขาอีกนิดนึงว่าทำไมถึงขึ้นมาอย่างนี้เนาะเห็นไหมไพ่เป็นคู่กันมากเลยนะ แต่ตัวเขาก็แบบในเมื่อ มันทำอะไรไม่ได้ก็คงต้องปล่อยไปแหละแล้วตัวเขาก็มีอีโก้ของเขาด้วยนะคะ แบบ ถ้าทำอะไรไม่ได้ก็ต้องปล่อยเนาะเขาไม่อยากอยู่ก็คงทำอะไรไม่ได้อ่ะ คือณตอนนั้นเขาก็ต้องปล่อยอ่ะปล่อยชิลปล่อยแบบอะไรที่มันแบบ ปล่อยให้มันเป็นไปตามโชคชะตาฟ้าลิขิตละกัน โอ้ตัวคุณมีเสน่ห์ค่ะบอกเลยนะคะมีคนมากกว่าหนึ่งคนนะคะที่เข้ามาสนใจคุณที่เข้ามาให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุณมีเสน่ห์มากขึ้นนะ มีแรงดึงดูด กับผู้คนที่เป็นในเรื่องของเชิงของความรัก มากขึ้นนะคะ ดีมากเลยพลังงานนี้นะคะรับไปนะทุกคน แล้วคุณก็เป็นคนที่ บางคนเนี่ย เป็น เขาเรียกอะไรเซนส์แรงก็ได้นะคะบางคนมีพลังงานของพระแม่กาลีคุ้มครองก็ได้นะคะ ขึ้นมาพระแม่กาลีพระแม่อุมา พระแม่ปารวตีนั่นเองแต่ลี่จะบอกว่าพลังงานนี้คุณแบบมีทั้งแบบด้านดีแล้วก็ไม่ดีหมายความว่าคำว่าด้านดีและไม่ดีคืออะไรคือความถ้าคุณรู้สึกว่า คุณจะคัดกรองความรักของคุณมากขึ้นค่ะถ้าคุณรู้สึกว่า เซนส์ของคนคนนี้เข้ามาเพื่อหวังผลคุณไม่เอาคุณปัดทิ้งเลยค่ะ มันเหมือนกับคุณใช้ เหตุและผลเนี่ยหรือสัญชาตญาณข้างในลึกๆของคุณน่ะ ออกมามากกว่าในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกมากขึ้นด้วยนะคะถ้ารักมีแล้วดีคือโอเคแต่รักมีแล้วไม่ดีคือไม่เอา พลังงานมันเป็นอย่างนั้น พี่หนูมูสิกาขึ้นมา อยากจะมาง้อแต่กลัวว่าคุณจะไม่รับฟังคือไอ้ที่ปล่อยชิวก็ทำเป็นแอคอาร์ตไปอย่างนั้นแต่คืออยากจะมาง้ออยากจะมาขอคืนดีแต่ก็รู้ว่าถ้าเขากลับมาตอนนี้คุณอาจจะไม่รับฟังอะไรเขาเลยก็ได้ เลยแบบได้แต่ทำตัวเงียบๆอยู่ในที่ที่ของตัวเองแต่ทำหน้าหงอยๆเหงาๆแต่เบื้องหน้าก็ทำตัวแบบเป็นคนที่แบบไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไร ประมาณนั้นแบบอยากจะกลับมาแบบ เธอกลับมาเป็นแบบเหมือนเดิมได้ไหมล่ะแต่กลับมาแบบได้ไหมอย่างเงี้ยแต่นางก็มีความแบบฉลาดของนางอะที่ว่านางรู้ว่าถ้าแบบมาพูดอย่างนี้ในช่วงเวลานี้คุณก็ไม่พร้อมที่จะฟังอยู่ดีนะคะ เพราะคุณอะไรเพราะคุณรักความยุติธรรมค่ะ คุณรักความยุติธรรมมากๆเลยนะแล้วคุณชัดเจนในสิ่งที่ทำค่ะ รีบมองว่าคุณชัดเจนมากบางคนเนี่ยอาจจะสามารถที่จะบอกป่าวประกาศในโซเชียลก็ได้เลยว่าแบบเฮ้ยครั้งนี้คือแบบคุณไม่โอเคกับสิ่งที่ฉันโดนกระทำอยู่ คนหลายๆคนอาจจะรู้จากในโลกโซเชียลที่คุณแบบ คุณไปโพสต์หรือคุณแบบคุณคิดหรือคุณอะไรก็ตามอ่ะ คือคุณชัดเจนมากอ่ะ คือคุณรู้สึกว่าทำอย่างใดได้อย่างนั้นทำสิ่งใดได้สิ่งนั้น นะคะเพราะฉะนั้นคุณก็เลยเลือกที่จะไปทำในตามหัวใจของตัวเองที่ตัวเองต้องการมากกว่าแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้ขนาดนั้น เพราะว่าพยมขึ้นมานั่นแปลว่า คุณตัดสินจากความเป็นจริงที่เห็นนะคะ เขาก็ยังจะมีความแบบ มีความรักษาเกียรติยศของเขาเอาไว้อยู่นะ แล้วก็ จริงๆว่านี่ขอขยายอีกนิดนึง คือพอรู้สึกว่าในใจลึกๆอยากจะมาง้อแต่ก็ไม่ง้อดีกว่า แล้วก็แบบเหมือนในใจก็เถียงกันไปกันมาว่าแบบ ไม่เอาอะถ้ากลับมาแล้วเขาไม่สนใจฉันคงรู้สึกเสียเซลล์อะ เพราะว่าฉันมีแบบ ฉันก็เป็นหนึ่งคนที่ฉันก็มีดีของฉันนะอะไรอย่างเงี้ยเขาคิดแบบนี้คุณแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาขยายการไพ่หมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาขยายเอาคำ บทสรุปของเรื่องนี้ว่าความรักของคุณและเขามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวลี่จะอ่านทั้งหมด6ใบนะคะหมายความว่าจะเปิดไพ่เทพคติ3ใบแล้วก็จะอ่าน ตัว ไพ่ของ Oracle อีก3ใบนะคะรวมกันทีเดียวนะพระเพลิง คนธรรมนะคะชลันทร เดวิลนะคะขออีกนิดนึงนะเพราะชอบเปิดใต้สำรับไง อ่ะ มา ขออีกสัก3ใบนะคะว่าไพ่จะออกมายังไง ค่ะอิสรภาพ ชัยชนะ มอบให้ จบการศึกษา บทสรุปในความสัมพันธ์เนี้ย คนที่เอาเปรียบในความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ จะต้องสำนึกตัวเองให้ได้ก่อนนะคะว่า อย่าเอาเปรียบในความสัมพันธ์นี้จนเกินไปจนความรักเขาจะไม่ได้เรียกว่าความรักอะค่ะมันคือการแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะคบเพื่อผลประโยชน์อะ ซึ่งลี่ก็มองอยู่นะว่าจากหน้าไพ่ที่เห็นนะคะลองสังเกตดีๆว่าสิ่งที่เขากลับเข้ามาทำดีหาเราจริงๆแล้วในใจลึกๆเขาอะมันดีจริงหรือเปล่ามันอาจจะไม่ได้ดีจริงอย่างที่คิดก็ได้หรือตัวคุณน่ะรู้อยู่แล้วเพราะลี่มองว่าตัวไพ่ของฝั่งคุณน่ะมันมีความแบบเป็นพลังงานที่ดีๆเยอะขึ้นมากเลยอะเนาะแล้วไพ่จบด้วยเดวิลกับจบการศึกษาลี่มองว่าตัวคุณอ่านคนออกค่ะตัวเขาอาจจะเข้ามาเพื่อ เอาเปรียบเราในด้านใดด้านหนึ่งเพื่อทำให้เขารู้สึกว่าได้รับถึงชัยชนะของเขาอะไรอย่างนี้เนาะ หรือเข้ามากักขังในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาคือคุณโดนมาหนักมากนั่นเองนะคะตัวคุณก็จะเลือกที่จะแบบ ไม่สานต่อในความสัมพันธ์นี้พอลี่มองแล้วว่าหน้าไพ่อะค่ะคือ กลับมาคุณก็อาจจะโดนกลับแบบเดิมๆอยู่ดีสิ่งเดิมๆสิ่งที่แบบเคยทำอะเขาก็ทำเหมือนเดิมอยู่ดีเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ชลันทรขึ้นมานะคะบวกกับไพ่นี้ขึ้นมาลี่กลับมองว่าการให้ของเขามันอาจจะ เต็มไปด้วยแห่งความเสแสร้งก็ได้นะคะ เสแสร้งเป็นพิษ toxic กับคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณคงไม่หยิบในความ คนที่รักตัวเองมากพอก็คงจะไม่หยิบ เอาความสัมพันธ์เนี้ยมา เพื่อไปต่อในชีวิตหรอกเนาะนะคะ โอเค ก็จบลงไปแล้วนะคะ กับการอ่าน random แรนใจนะคะ กับพลังงานความรักวันนี้ ซึ่งวันนี้พลังงานค่อนข้างฟาดมากพอลี่ ก็ด้วยว่าวันนี้ไปไหว้พระแม่มาด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่เข้ามาในคลิปนี้ก็ ยังไงก็มาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะ แล้วก็ กดติดตามเพื่อ ให้ลี่นะคะ ได้แบบทำคลิปดีๆ อย่างนี้ออกมาให้กับทุกๆคนอีกนะ จริงๆมันเป็นกำลังใจดีๆมากๆเลยในการกดติดตามกดแชร์ กดคอมเมนต์นะคะ แต่คอมเมนต์ขอเป็นคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะ เอาจริงๆนะ โอเค วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะทุกคน ยังไงก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์นะคะ ขอให้พรุ่งนี้ตื่นมาเป็นเช้าที่สดใสของทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ